สวัสดีครับอาร์ตนะครับ เจ้าของรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า Louis Vuitton กันนะครับ ที่เป็นloafer หรือ diver วะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าถ้าในเว็บ Louis Vuitton มันก็จะอยู่ในโหมด loafer and diver นะครับ ก็ รองเท้าที่ ทุกคนทุกเพศทุกวัยอยากได้มากของ Louis Vuitton นะครับเป็น Luxury Line ของเขานะครับ เป็นแบบ คือถ้าแบบให้ดูแบบ high อย่างเงี้ยเขาก็จะส่งมาที่เป็นตัวของแบบลายที่เป็น Luxury นะครับ ไม่ใช่เป็นพวก sneaker เหมือนแบบปกติที่แบบอาร์ตเคยเอามาหรือว่าอาร์ตชอบอะนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยรู้สึกว่าใครๆก็อยากได้ไม่ว่าเพศไหน ชายหญิงเก้งกวางชะนีอะไรก็อยากได้กันทั้งนั้น เราเข้าใจเรารู้ครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราจะบอกว่าของปลอมมันก็เยอะมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีดูว่ามันดูยังไงนะฮะเพราะว่าจากเพจหรือว่าพวกที่มาจากทางลงเกลือเนี่ยเราจะเห็นได้แค่เพจใหญ่ๆจริงๆเพจใหญ่ๆนี่คือเราจะหมายถึงเพจที่เขาทำส่ง กับร้านทั่วไป อย่างเยอะๆนะครับ คือเขาก็จะได้ ของที่คัดออกมาแล้วก็จะหลุดมาแบบ คือกว่าจะหลุดมาแต่ละคู่ก็คือก็จะอยู่ที่เขานั่นแหละครับ มันก็ไม่ได้ไปอยู่เพจ เล็กๆแน่นอนนะครับ เพจใหญ่ๆต้องแบบตามกันเป็นแสนหรือแบบหลายหมื่นเลยอะฮะกว่าจะ คือพวกนั้นนะครับเขาจะหาได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเพจแบบ อย่างที่เราไปตามจับมาหรือว่า คัดอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอหรอกฮะเอาจริงๆมันไม่ค่อยเจอหรอกครับ คือแล้วเพจใหญ่ๆก็จะขายกันอยู่ประมาณแบบ 4,000 กว่า 5,000 อะนะฮะตัวนี้ยังไงไม่ถูกครับ จะบอกให้เลยว่าตัวเนี้ยยังไงก็ไม่ถูกที่อาร์ตหามาหรือว่าเจอมาแต่ละคู่เนี่ยไม่ถูกหรอกครับ แล้วก็แย่งกันไม่ทันอาร์ตก็เลยตัดสินใจว่าอาร์ตชอบไปซื้อกับ ที่เขาปล่อยมือสองนะครับ ปล่อยต่อออกมาครับง่ายกว่า คืออาร์ตจะชอบไปซื้อแบบนั้น เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยเราเช็คได้เรามีเวลาเช็คเรามีเวลาดูนะครับ แล้วคู่นี้ก็ มาพร้อมกับกล่องแล้วก็ถุงผ้านะฮะแล้วก็มีการ์ดเนาะซึ่งมันน่าจะเป็นชื่อรุ่นว่าเมื่อกี้ search ดูใน Louis Vuitton นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า คือไม่รู้จะอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่จริงๆมันเป็นชื่อเมืองใช่ไหมเป็น รุ่น Monte Carlo แล้วก็ Moccasin อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ จริงๆบางทีเมืองไทยก็จะเรียกว่ารุ่นโลโก้ใหญ่นะฮะ ซึ่ง โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ทองนะครับ ซึ่งที่ได้มาเนี่ยที่อาซื้อมาก็จะเป็นไซส์ 7 ซึ่งเคยซื้อไซส์ 7.5 มาแล้วมาหลวม รอบนี้ก็เลยซื้อไซส์ 7 อีเวนใส่ไม่ได้ คือใส่ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้ใส่แล้วมันแน่นปักเลยอ่ะ คือแบบเหมือนเท้าเราใหญ่อ่ะ คือเราต้อง 7.5 เพื่อที่จะแบบ ให้มันโอบอุ้มเรา แต่ว่าถ้าใส่แล้วถามว่าสวยไหม สวยอยู่แล้วครับ รุ่นนี้ใส่แล้วแบบใครๆก็รู้เลยว่ามันคือ Louis Vuitton อ่ะ โอเคป้าคือซื้อ แล้วน่าจะอยู่ 20,000 กว่าหรือเท่าไหร่เดี๋ยวในช็อปวันนั้นเราไปดูล่าสุดมานะฮะ ก็มีขาย คือรุ่นนี้ยังไงก็มีขายนะครับ แล้วก็ หลังๆก็จะขึ้น เราเห็นว่ามันจะขึ้นด้วย ND นะ ซึ่งน่าจะ ND เนี่ยเป็นรหัสใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แต่ตัวเนี้ยมันเป็น FA 1025ก็คือสภาพ แล้วมันเป็นเหมือนหนังกลับก็เลยโอเคอะครับ คืออาร์ตโอเค เพราะอาร์ตเอามาในราคาที่ไม่ถึงหมื่นอยู่แล้ว แล้วก็เอามาปล่อยก็ไม่ถึงหมื่นเห็นไหม แล้วถ้าเกิดแบบอยากได้สภาพนี้ก็คือพร้อมกล่องพร้อมถุงผ้าไปเลยอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดอย่างเพจมือสองเขาก็ขายกันประมาณ 4-5 พัน 5,000 ใช่ไหมครับ อ่าฮะ แล้วถ้าเกิดของปลอมขึ้นมาก็ชิบหายเหมือนกันนะพี่เอ้ยอะไรเงี้ย ให้ดูก่อน ให้ดูก่อน โอ้ย นี่นะครับ อีกข้างนึงเนาะ เนี่ยพอใส่เราใส่แล้วปุ๊บตรงเนี้ยมันจะเริ่มขยายเริ่มบานออก เพราะว่าตอนแรกอะมันจะรีบๆทรงสวย โอ้ยตอนแรกมาสวยมาก แต่สุดท้ายแล้วคือ ด้วยความที่เราแบบเท้าบาน เท้าบานยังไงก็คือเท้าบานเข้าใจอารมณ์ใช่ปะมันก็เลยแบบเนี่ยอ่ะนี่นะครับ ดูนะฮะตรงนี้จะเป็น Louis Vuitton นะครับ นี่ เนาะกลับหัวใช่ปะ ไม่กลับถูกแล้ว เห็นตัว N เปล่าอ่ะ เนี่ยตัว N ตัว N เนี่ยบอกแล้วว่ามันต้องคมเห็นไหม เห็นอย่างนี้ไหม มันจะคม ซึ่งในนี้ก็เหมือนกัน ตัว N จะคมวับเลยอ่ะ ดูนะครับ ดูตัว N ไว้นะ ห่างตัว N และ LO เหมือนที่บอกเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ DC นะฮะ รุ่นพวกนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับ อย่าไปเสลออยู่ตรงลิ้นนะ ไม่ใช่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะเนี่ย ไม่เห็นแน่เลยอ่ะ นี่นะครับ เนาะ ก็จะมี ซึ่งเราจะเล่าว่าล่าสุดอะเราก็ไปเจอมาเว้ย ไปเจอของเขาบอกว่าเป็นเบอร์6 เราก็เลยแบบว่า อ่ะ โอเค แล้วพอดีเพจนั้นเขาก็แบบว่า ให้ดูโค้ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยขอดูโค้ดไง พอเราขอดูโค้ดปุ๊บ เฮ้ย มันเหมือนหมดเลยนะ แต่ว่าโค้ดอะคนละฟอนต์ไปหมดเลย คือฟอนต์มันแปลกแล้วมันก็เพี้ยนไปหมดเลยอะแบบ ไม่ใช่ฟอนต์ Louis Vuitton แน่นอนนะ Louis Vuitton ที่เรารู้จักเขาไม่ทำฟอนต์แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็เตือนไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ถามว่าคู่นี้ใส่สวยไหม ใส่สวยมากจริง เรายังชอบเลย เราก็ชอบแหละ แต่แบบว่า เวลาใส่แล้วมันปวดเท้า เพราะว่ามันบีบข้างหน้ามาก เพราะว่ามันเป๊ะเกินไป เราก็เลยแบบว่าปล่อยในราคาที่แบบก็เอามาเท่าไหร่ก็ปล่อยประมาณนั้นแหละ ไม่ได้ปล่อยเยอะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะปล่อยได้เยอะกว่านี้นะอ่ะ เนี่ย แต่ก็แล้วแต่ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ผ่านไป ลองไปหาดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะหลุยส์วิตตองก็เหมือนเดิมที่อาร์ตบอกเข้าใจไหมเนี่ยก็ให้ดูโค้ดเหมือน sneaker ที่เคยลงไปหลายๆคู่ก็คือก็ให้บอกว่าให้ดู DC ก่อนให้ดู date code ก่อน ถ้า date code มันแบบเข้าข่ายว่า โอเคอย่างเงี้ยก็โอเค ก็ลองดูตัว O ตัว N ตัว L ตัว R ตัว trademark ของมันอย่างเงี้ย รุ่นเนี้ย เมื่อแบบนานมาแล้วอ่ะจะไม่มีตัว R เห็นปะ R อยู่ข้างบนตรงนี้ เนี่ย E ข้างบนตรงเนี้ยบนสุดเนี่ยแล้วก็จะขยับมาด้วยการมี R แต่ไปอยู่ตรง V นะฮะแล้วสุดท้ายก็ขยับไปเป็น ล่าสุดก็คือขยับไปเป็นอยู่ที่ตรงกลาง V แล้วก็ U แต่ว่าเปลี่ยนเป็นการแบบ hot stamp ลงไปแล้วซึ่ง ฮะนั่นมันมาทุกช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาน่าจะปีที่2ปีมั้งประมาณที่มันมาเป็น hot stamp อ่ะแล้วก็ตัว V ตัวนั้นก็น่าจะขยับลงไปแล้วอันนี้มันก็คือเป็นรุ่นแบบที่หลุยทำแรกๆนั่นแหละครับ ประมาณนั้น โอเคก็ยังไงสำหรับหลุยส์วิตตองคู่นี้นะครับถ้าใครชอบหรือว่าสนใจก็ลองทักลองติดต่อมามันใส่กับเสื้อผ้าได้ทุกวันนะแบบว่าใส่ขาสั้นนู่นนี่นั่นก็ยังใส่นะทุกวันนี้ ก็ไม่ได้ว่าใส่ยากอะไรนะครับยิ่งเป็นสีนี้เนาะยังไงก็ ฝากติดตามเพจรองเท้าแบรนด์เนมไซส์ใหญ่ มือสองไม่ใช่รองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 ไว้ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวถ้ามีคู่ไหนมาใหม่ๆแล้วก็จะบอกว่าสวยๆก็ไม่ได้เพราะว่า มันมามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกฮะเน้นว่ามันเป็นของแท้แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ โอ้เย่